โอ้โหโควิด อยากจะถามว่าไอ้โควิดมันแปลว่าอะไรนี่ไอ้วิดมันคืออะไรวิดปลาวิดน้ำคืออะไรอะไรแล้วแกอยู่ไหนเลยนะโควิด โอ้เกือบถึงแล้วเอ้ยไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องมาแถวมาพูดเนี่ยมันเต็มหมดเลยไอ้ระยองระเยิงเนี่ยพวกนายกช่างนายกตวินก็กลัวกันหมดแล้ว
ตัวเดียวโซ่นะ ไป RATREE ไง โทษ
ไม่ต้องมาหรอกโควิด
ป่าเจเลยแม่ไป
เฮ้ยเห็นกับเราเถอะนะพวกกันนะเว้ยถ้าไม่ได้พวกก็ไม่บอกก็ไม่ต้องมาแกจะแกมาถึงบัญชางเลย
แต่ไม่จริง เราจะค่อยว่า
แกเลี้ยวถึงหัวเขาเลยทุ่งไอ้หน้าโรงพยาบาลศิริกิติ์เลี้ยวออกซ้าย
เอาลูกไป ผมเอาลูก
331ไปเลยออกซ้าย31เลยไปออกแปดริ้วไปออกพนมออกบางคลาได้ไปนู่นเลยหรือจะขึ้นไปซ้ายก็เหลืองแกไป2-3
จ้ะ
วันก่อนไม่ต้องมาหรอก ลำบากแถวนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรกินอยู่แล้วแค่มาก็ไม่มีอะไรกินหรอกไม่ต้องมาหรอกเบ็ดเด็กมัน นายกช่างเขาบอกเบ็ดเด็กมันนายกทวินว่าเบ็ดเด็กเนี่ยแล้วปอดเปิดเนี่ยแกจะมากินนะไม่มีหรอกก็เรากินปอดทั้งหมดเลยเราต้มใบม่วงหมดเลยปอดเนี่ย ทางเดินให้ใจทางเดินอาหารเราต้มใบม่วงกินหมดเลยแกจะมากินนะ แล้วแกกลับไปแล้วก็ถามที่ว่า คนข้างๆว่ามันว่าไงโควิดมันแปลว่าอะไรแล้วไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวโทรบอกนะแค่นี้ก็นะ